สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่พากินปิ้งปลายวน
ปลายอน
ปลายอนติ นี่ครับพี่น้อง สามตัว นี่ อันนี้เป็นโตจั่งซี้ คล้ายๆ กับปลาเนื้ออ่อนนี่นะ ปลาเนื้ออ่อน มันปิ้งมาย่างครับ เหยียบเกลือแซ่บๆ สามตัวครับ พิกัดสามตัว 50 บาท แต่ว่าก็แซ่บดีเด้อครับพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บๆ เนี่ย เป็นปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง แซ่บๆ เนี่ย เอ้ย ลองกินฮ้อนๆ นี่ครับ คันจ่งไว้โดนเป็นไข
มันปวด
มันมัน มันๆ เค็มๆ เค็มเกลือ แต่ว่าก็แซ่บ กินฮ้อนๆ แฮ่งแซ่บครับ กินกับข้าวเจ้านี่ถืกกันดีครับ เนาะ แม่นบ่ คล้ายๆ คล้ายปลาหยัง อยู่มาสารคามนี่ ห่าลางเทื่อบ่ทันเด้ครับ
ขายดี
ขายดี ผู้ลางคนก็เอาสองปิ้ง สามปิ้ง ส่วนมากสิเป็นพยาบาลซื้อหลายกว่า พยาบาลก็มักคือกันแหล้ว เบิ่งทรง ปลานี่สิเบิดก่อนหมู่เลย ปลาดุกปลาเข็งนี่ขายแทบบ่ออก คันมีปลานี่
ปลายอน ปลายอน มันคืออันปลา ปลาหยัง
ปลาตองไก่
บ่แม่น ปลานาง
ปลานาง เออ คล้ายๆ ปลานาง
ปลาหนวล
หายากเด้อครับ
มันเป็นปลาน้ำ น้ำซีจ้ะ
ปลาน้ำซี
บ่แม่นปลาน้ำมูล
สามตัวนี่ 50 บาทพี่น้อง เป็นตารวยบ่ แล้วก็แซ่บดีครับ มันดี มันๆ เค็มๆ กินตอนฮ้อนนี่แซ่บคัก ผู้ใดเห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หนุ่มอีสานบ้านแคน ขอบคุณและสวัสดีครับ